แต่ว่าเรามาเริ่มต้นที่ข่าวดีของคนใช้รถกันก่อนนะครับกับข่าวเรื่องของการปรับลดราคาน้ำมันครั้งใหญ่ครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีการประชุมกันของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.มีทางพลอากาศเอกประจินจั่นตองครับในฐานะหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจเป็นประธานกบง.ด้วยที่ประชุมของกบง.มีมติเห็นชอบให้ปรับเงินนำส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ทุกชนิดเลยนะครับตามนโยบายของทางคสช.หากไปดูในรายละเอียดเนี่ยคือจะเป็นการไปปรับในอัตราการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเป็นหลักแต่ว่าสุดท้ายปลายทางครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนที่จะถึงนี้เป็นต้นไปราคาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า จะลดลงถึง สามบาทแปดสิบเก้า สตางค์ครับจะเหลืออยู่นะครับหลังเที่ยงคืน สี่สิบสี่บาทแปดสิบหก สตางค์เท่านั้นแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ลดลง สองบาทสิบสาม สตางค์ต่อลิตรจะเหลืออยู่ สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลดลง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์เหลืออยู่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ ลดลง หนึ่งบาทครับเหลือลิตรละ สามสิบสามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ส่วน อี แปดสิบห้า ยังคงราคาเท่าเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงคือลิตรละ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ขณะที่ดีเซลครับเป็นตัวเดียวที่มีการปรับเพิ่มในส่วนของการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเพราะฉะนั้นนะครับราคาปลายทางหน้าปั๊มก็จะขยับขึ้นมา สิบสี่ สตางค์หลังเที่ยงคืนไปดีเซลจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตรนะครับซึ่งถือว่ายังคงเป็นไปตามนโยบายคสช.และก็กบง.ที่พยายามจะตรึงราคาดีเซลไม่ให้ทะลุ สามสิบบาทฮะ
เป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะ ผลจากการปรับโครงสร้างนี้ก็จะทำให้กองทุนน้ำมันมีรายรับลดเหลือเดือนละ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท จากเดิม สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท นั่นก็คือลดลงเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้สองทุ่มคืนนี้ค่ะ กระทรวงพลังงานก็ได้เชิญสื่อมวลชนนะคะ เข้าร่วมปล่อยขบวนคาราวานออกตรวจน้ำมันคงเหลือทั่วประเทศ ณ คลังน้ำมันและสถานีบริการโดยปลัดกระทรวงพลังงานคุณอาริพงษ์ผู้ชอุ่มจะเป็นประธาน คาราวานเขาจะปล่อยกัน สองทุ่มค่ะ ออกตรวจไปจนถึง ห้าทุ่ม จุดปล่อยขบวนคาราวานก็คือบริเวณหน้าศูนย์ Energy Complex อาคาร บี ของกระทรวงพลังงานที่วิภาวดีรังสิต เขาจะไปคอยดูว่ามีใคร กักตุนน้ำมันหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ว่ามีผลต่อกำไรนะครับถ้าหากว่ามีการกักตุนเอาไว้มากๆดังนั้นต้องมีการไปคำนวณว่าต้องจ่ายเงินชดเชยคืนให้กับผู้ค้าเท่าไหร่ด้วย
ครับ
ค่ะ
นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการหลังจากที่มีการเปิดเวทีเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นปฏิรูปพลังงานไปเมื่อวานนี้
ครับ
แล้วก็หนึ่งในข้อเสนอก็คือการปรับลดเงินในการที่จะจัดส่งเข้ากองทุนน้ำมันเร็วมากเลยข้อเสนอในช่วงท้ายๆที่พระพุทธอิสระเนี่ยให้ เวทีต่างๆได้มีการเสนอความคิดเห็นหนึ่งในเวทีหรือว่าหนึ่งในข้อเสนอก็คือปรับลดนี่แหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ประชุมเสร็จปั๊บวันนี้มีผลออกมา
อื้อฮือรวดเร็วทันใจ
เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยให้การอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่ตามมาก็คือว่าบรรดารถหรูๆเองก็ขออิงแอบด้วย
อืม ครับ
ควรจะเห็นได้ว่าค่ายรถหรูนะครับจะเป็นค่ายแบบตราสามเหลี่ยมเป็นโล่หรือเป็นค่ายตัวอักษรสามตัวเอง
อ่า ครับ
ก็มีการผลิตรถออกมาที่จะเติมดีเซลทั้งๆที่เป็นกลุ่มที่ไม่ควรจะได้รับประโยชน์ด้านการอุดหนุนราคาเชื้อเพลิงเลย
ครับ